ต้าห์อู๋พิทยานะครับจากรายการ LAZ iCON ครับผม ครับขอบคุณครับ ความรู้สึกที่ได้เดบิวต์ใช่ไหมครับก็อยากจะบอกว่าผมค่อนข้างดีใจมากๆอยากพูดประโยคนี้อยู่ว่าตอนผมนอนเนี่ยผมนอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าแบบคือมันอิ่มความสุขมันเกือบจะล้นออกจากปากคือผมนอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันไหลออกทางหูอะครับมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะผมนอนแล้วผมก็แบบ นอนอมยิ้มอะผมนอนดูคลิปแล้วก็แบบ น้ำตาคลอแล้วมันก็รู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เราต้องผมอะจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบชอบถามตัวเองว่าดีพอหรือยังแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราต้องเริ่มยอมรับตัวเองแล้วว่าเราได้มาแต่แค่ไม่ทิ้งคำว่าแล้วเราดีพอหรือยัง คือถ้าเพื่อนเพื่อนบอกว่าเราเหมาะสมแล้วเราก็รับตรงนั้นเอาไว้เพื่อที่จะ ทำหน้าที่ตรงที่เราได้มาให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มองเห็นว่าต้าห์อู๋เหมาะสมอะไรเงี้ย ดีใจครับดีใจที่ตอนนี้เรามี คนมาร่วมทางความฝันกับเราแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเราตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงครับเรามีแฟนคลับ เรามีเพื่อนๆเรามีเพื่อนอีก4คนตอนนี้เรามีเพื่อนอีก4คนที่เราร่วมเส้นทางความฝันไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วเพื่อนก็ยอมรับในตัวเราด้วยตัวเราเองก็เพราะว่าเราต่างคนต่างผ่านแบบ ผ่านรายการมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นความสามารถของกันและกันเราเห็นนิสัยใจคอกันจนเราสามารถรับเขาไว้เป็นเพื่อนจริงๆจนเราเปิดใจจนเราคิดว่าคนคนนี้แหละเพื่อนเพื่อนกลุ่มนี้แหละที่เราจะมาทำความฝันแล้วก็ร่วมทำงานไปด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเราสบายใจมากๆอีกอย่างนึงก็ไดโน่อะครับ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยครับที่เขารักในตัวเราที่เราเป็นแบบนี้ อยู่กันมาตั้งแต่28คนจนตอนนี้แบบบ้าน 5,000 คนก็เต็มแล้วใน LINE Square อะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีใจครับที่มีคนแบบรักที่เราเป็นแบบนี้แล้วก็เห็นในความสามารถเราดีใจครับ ก็สำหรับทางสายนี้ใช่ไหมครับก็คือจริงๆมันคือความฝันของผมเลยการที่เราจะร้องเพลงแล้วก็เต้นจริงๆอ่ะผมเริ่มจากการร้องเพลงก่อนผมแค่อยากไปร้องเพลงให้คนเห็นว่าเอ้ยผมร้องเพลงได้นะแต่ว่าช่วงหลังๆมาผมรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราก็เต้นได้นะเราก็เลยฝึกเต้นอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าเราเดินรู้ตัวดีแล้วก็เริ่มตามเส้นทางบอยแบนด์แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เราเคยวางเป้าหมายไว้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องขึ้นไปบน stage แล้วก็ perform ให้คนได้เห็น บอกมาสิว่าต้าห์อู๋ร้องเพลงเป็นยังไงบอกมาถ้าไม่ดีจะไปปรับเพราะว่าสิ่งที่ผม
อืม สัญญาณ
ชอบที่สุดคือการร้องเพลงให้คนฟังเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีเป้าหมายไว้เลยว่าแบบผมจะต้องได้ขึ้น stage ใหญ่ๆผมจะต้องได้ขึ้น stage ที่คนเห็นไม่รู้จักไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำให้รู้จักเองไม่เคยได้ยินเสียงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นความฝันของผมด้วยก็เลยทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นในชีวิตก็คง อยู่บ้านเฉยๆครับแต่ว่า <laughs> ถ้าเป็นเป้าหมายทางด้านแบบ ทางด้านความฝันใช่ไหมครับก็คงผมอยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองผมอยาก ร้องเพลงให้กับ คนที่มาฟังเราผมอยากมีคนที่ร้องเพลงของผมแล้วก็ร้องตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คงเป็นความฝันสูงสุดสักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความฝันที่ผมก็วางเอาไว้3 ปี4 ปี5 ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเป็นคนที่ชวนคุยเก่งมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ผมอะถ้ามองภายนอกอะจริงๆกับเพื่อนๆนะกับรุ่นๆนะผมจะชวนคุยเก่งมากแบบคุยไปเรื่อยแต่จริงๆอะผมพยายามจะศึกษาว่าคนคนนี้เป็นยังไงผมพยายามจะเก็บรายละเอียดว่า เขาเป็นยังไงนะเขา nice ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมาวันแรกๆผมจะค่อนข้าง คุยกับทุกคนเลยเอ้ยมาจากไหนอย่างนี้ด้วยความที่ตอนนั้นนะผมก็รู้สึกว่าผมโตด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอายุแบบ20 21 19 18อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยผมเลยค่อนข้างที่จะกล้าชวนคุยมากๆก็อย่างแรกๆเข้ามาทีมไฟเออร์ไงครับหมีภูมาวันแรกก็คือแทบจะสนิทกันเลยเพราะว่าเอ้ยวันดีน้องอายุ16อ่ะไหนร้องเพลงสิแล้วน้องก็เราเริ่มคุยกันเริ่มพอเราเริ่มพูดเรากล้าพูดอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่เราไม่ได้พูดคนเดียวไงเวลาพูดเราก็แบบ เราก็จะให้เขาโอกาสให้เขาได้พูดเยอะๆเพราะว่าเวลายิ่งเราฟังคนพูดเยอะครับopinion mindset attitude ต่างๆมันจะเริ่มออกมาแล้วผมจะค่อนข้าง เรียนรู้คนได้ไวอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้รู้ว่าใครที่แบบน่าคบอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบเราไว้ใจได้เลยนะคนเนี้ยใครที่เก่งใครที่เป็นยังไงครับ ไม่เราร้องไห้ผมร้องไห้ stage Fire กับ stage ผมร้องไห้ stage Fire กับตอนจบ Perhaps Love แต่ว่าไม่มีคนเห็นเพราะผมแอบร้องไห้มันหลายอย่างครับมันหลายอย่างคืออย่างตอน stage Fire เรามีความไม่มั่นใจนิดหน่อยแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าพอผมขึ้นบน stage อะผมทิ้งทุกอย่างไปต่อให้ผมแบบ หัวโล้นผมก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่บน stage แล้วอะครับเพราะ ว่าผม มันก็สอนผมเหมือนกันนะว่าจริงๆผมตอนนั้นผมตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราขึ้นไปบน stage อะ เรามาทำอะไร แล้วผมก็ตอบตัวเองว่าเรามา perform คืออะไร perform การร้องการเต้นการแสดงอารมณ์การสื่อสารให้คนดูฟังเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากังวลอ่ะมันใช่เรื่องพวกนี้ไหม ถ้ามันไม่ใช่แล้วทำไมต้องมานั่งกังวลล่ะผมก็เลยแบบโอเคตัดจบ แล้วเรื่องพวกนั้นก็ไม่มีอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาที่ Perhaps Love ที่ร้องไห้เพราะว่า ผมไปร้องไห้กับพี่แตมกับสมุย เพราะว่าตอนนั้นนะผมไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยเลยตลอดระยะเวลาตอนนั้นน่าจะประมาณเดือน2 เดือนเดือนกว่าๆเดือนครึ่ง ผมไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยเลยจนผมจะเป็นฝ่ายที่แบบโอ้น้องๆเลยไม่ต้องเหนื่อยสู้ๆนะจน พี่แตมถามว่าเหนื่อยไหมแล้วสมุยพูดสวนเลยว่าเหนื่อยอะดิ <laughs> ผมตอบไปว่า เหนื่อย <laughs> แล้วก็น้ำตามันก็ไหลเองโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นแบบซ้อมซ้อมซ้อมไม่ทำอะไรเลยซ้อมปุ๊บถ่ายถ่ายเสร็จกลับมาปุ๊บซ้อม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 ถ่ายวน week ที่3ปุ๊บซ้อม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 ถ่ายแล้ววันถ่ายจริงมันแบบ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนู่นนี่นั้นหลายอย่างเลยครับแล้วก็ด้วยความที่เราแบบเราเป็นคน take กันเนาะเรารับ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 มาแต่เราไม่เคยแบบพูดอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้ว ตอนนั้นแบบ เจอพี่แตมด้วยสมุยด้วยก็เลยแบบ เหนื่อย <laughs> แล้วก็ร้องไห้แป๊บเดียวครับมันก็แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย แบบร้องไห้แบบขำๆนะครับมันร้องไห้แต่มันก็ขำตัวเองอยู่ตอนนั้น ก็ถ้าพูดถึง partner ของผมจริงๆก็มีคนเดียวแหละครับที่แบบผมรู้สึกว่าสำคัญต่อผมมากๆเลยนะรายการนี้ก็คือออฟโรดนั่นแหละครับเพราะว่าจริงๆหลายๆคนคงคิดว่า ผมมาไปช่วยน้องเยอะ อะไรเงี้ยมันก็เยอะจริงแต่ว่าในทางกลับกันน้องก็ช่วยผมเยอะเหมือนกันในหลายๆเรื่องในเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นจริงๆน้องเป็น partner ค่อนข้างดีเราต่างคนต่างมีอะไรให้เรียนรู้กันเยอะมากคือ ก็คงไม่มีต้าห์อู๋แบบนี้วันนี้เหมือนกัน ที่ถ้าไม่มีออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าเราสองคนมันค่อนข้างพึ่งพากันเยอะ ทั้งเรื่องแบบว่า ทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิตการ perform การพูดการจาการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเราค่อนข้างแชร์เรา sharing กันเยอะมาก ใช่ ก็ต้องขอบคุณที่แบบว่าขอบคุณที่กล้าเข้ามาในรายการนี้ขอบคุณที่มันมาย้ำ attitude ของอู๋ว่าความพยายามไม่เคยครับไม่เคยทำลายใคร ขอบคุณที่แบบ มันมาทำให้เราคิดถูกว่าถ้าเรามองถ้าอู๋เป็นคนบอกออฟโรดเองว่า ถ้าเราพูดว่าทำได้มันต้องทำได้มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ อู๋บอกออฟโรดว่าถ้าพี่พูดว่าอยู่ทำได้อยู่ต้องทำได้ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็จนมาถึงตอนเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่อู๋พูดสิ่งที่อู๋เชื่อมันถูกต้อง ก็รอดูกันต่อไปครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่จะต้องทำได้อีกเยอะ <laughs> ในอนาคต
แน่นอนกับการเตรียมพร้อมเป็นศิลปินค่ะต้าห์อู๋
สำหรับการเตรียมพร้อมกับการเป็นศิลปินใช่ไหมครับก็จริงๆอะผมอยาก เตรียมพร้อมมากขึ้นเดี๋ยวมันมีเวลาให้เตรียมพร้อมแน่นอน ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนอาจจะมองว่าเราพร้อมที่จะแบบเดบิวต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัวผมนะ ถ้าเดบิวต์เลยมันก็ต้องพร้อมเลยครับแต่ว่าถ้ามันมีเวลาให้เตรียมตัวผมก็ยังอยากเตรียมตัวอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า เพลงที่พวกเราอยากจะทำมันไม่ได้อยากแค่แบบว่าเป็นกล่องออกมาง่ายๆเป็นแบบเป็นพิมพ์เขียวที่พิมพ์ออกมาแล้วก็ส่งไปให้คุณอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันแบบกลั่นกรองแล้วก็ผ่านกระบวนการบางอย่างออกมาอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละครับสำหรับในศิลปินการที่ไปเป็นศิลปินพวกเราก็ เตรียมตัวไหมตอนนี้ยังไม่ได้สำหรับผมนะ ผมเริ่มโดนผมก็เป็นต่อน่าจะโดนฝึกมาตั้งแต่ตอนอยู่บริษัทแล้วแหละเรื่องการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถามว่าพอจะถึงจริงๆผมก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยแบบเพราะผมยังไม่รู้สึกเลยว่าแบบผมแบบเป็นดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ฟังก็พยายามปรึกษารุ่นพี่หลายคนที่แบบเขาดังๆแล้วอะไรเงี้ยเคยเป็นศิลปินมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยครับก็ถามเขาว่าเป็นไงบ้างจริงๆก็มีพี่ๆศิลปินที่มาแนะนำอย่างพี่โอมค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโทรมาคุยผมคุยกับเขาเป็นชั่วโมงเลยว่าแบบเขาก็จะแบบปรึกษาให้คำปรึกษา ว่าแบบเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะแบบอยู่อย่าเครียดนะอยู่แบบปรึกษาได้เลยคือเป็นพ่อที่ดีมาก เฮ้ยจริงๆอ่ะผมอยากทำหลายอย่างเลยจริงๆ <laughs> ผมว่าผมเคยบอกกับ ผมเคยบอกฝากบอกออฟโรดครับอยากเผื่อวันหนึ่งที่แก่ไปแล้วไปฝากบอกแบบพี่ผู้ใหญ่ทางเอทามด้วยเอาผมไปเป็นแบบดีเจที่ EFM ได้นะครับคือแบบปลายทางอันนี้คือมองปลายทางก่อนเลยนะฮะจริงๆอยากทำหลายอย่างมากแต่ว่า ไม่รู้ว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวผมจะลองทำละกันไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแบบให้ลองผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราลองไปทำอย่างอื่นนี่ที่ไม่ใช่เต้นกับการร้องเพลงเนี่ยจะไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีบ้างครับก็แบบก็ จริงๆกับผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่ตอนที่อยู่จีนแล้วที่จีนโอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลยคนก็ตามแล้วแต่ว่าที่ไทยก็คือแบบแฟนคลับน่ารักมากแบบ คือผมไปสยามก็จะเจอบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับไปสยามมาตึกแกรมมี่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาให้กำลังใจกันอะไรบางคนก็แบบอ๋อหนู LAZ iCON เนี่ยป้าดูอยู่ลูก <laughs> ก็แบบก็ดีใจที่แบบรายการ mass อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจด้วยที่ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยขนาดผมขับผมเขินมากเลยกับการที่ผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่ตอนกลางคืน <laughs> แล้วมีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพี่ต้าห์อู๋ ก็ดีใจครับแต่ว่าถามว่ามันรู้สึกแปลกอะไรขึ้นไหมก็ มันเป็น moment ที่มันก็รู้สึกแปลกใหม่ดีแล้วก็สนุกดีครับแล้วก็ จริงๆผมรู้สึกมันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ค่อนไปทางดีนะผมรู้สึกว่ามัน มีกำลังใจอยู่ข้างๆเราตลอดเลย ก็ต้องปรับตัวกันไปว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะมันก็อาจจะต้องปรับตัวอีกรอบนึงแล้วอะไรครับเรื่องการพบเจออะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะเป็นแค่เรื่องนี้ครับ ผมบอกแฟนคลับไว้เล่นๆว่าเนี่ยถ้าคนติดตามผมใน LAZ iCON ใน LAZ iCON account เนี่ยก่อนปิดโหวตนะถึง 150,000 ผมจะเปิดบัตรขี่คอ <laughs> บอกว่าผมก็เลยลดมาว่า 140,000 เดี๋ยวผมต้าอู่จะเปิดบัตรให้เล่น hairpiece แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ด้วย ดูมันจะแบบโล่งๆนิดนึงนะครับก็จริงๆถ้าหมดสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่อยากทำเลยอยากมีมินิคอนเสิร์ตของพวกเราอะไรอยากมี meeting อยากมี first meet อะไรอย่างเงี้ยครับอยากมี อะไรก็ได้ที่มันเป็นคำขอบคุณที่แบบเราสามารถพูดขอบคุณได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยสถานการณ์เนาะมันก็จะต้องขึ้นไปอยู่กับสถานการณ์แต่ว่า อยากให้รู้ไว้เลยว่าจริงๆถ้าแบบสถานการณ์ดีขึ้นผมอยากไปพูดขอบคุณที่มันไม่ใช่ผ่านกล้องอะไรแบบนี้มากๆเลยคนที่แบบ super support เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่แบบ support เราทุกคนเลย เพลงสั้นๆใช่ไหมครับ
อ่าทิ้งค่ะ
เปียโนผมพร้อมมากเลยนะครับเอาไม่เล่นดนตรีเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ผมเคยบอกท่า choreograph ว่าจบด้านซ้ายได้ไหมครับผมถนัดซ้าย
อ่า
ได้ครับเจอกันไวๆนะครับ